ค่ะพี่บวยสวัสดีค่ะพี่บวยโอ้โหวันนี้เนี่ยเรียกว่าใครที่เป็นสาย
ครับ
TFEX นะคะสาย future ถ้าเป็น TFEX เนี่ยน่าจะต้องแบบนั่งกุมขมับแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาขยับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะพี่บวยยังไงต่อดีคะ
ครับก็สำหรับ TFEX นะครับ SET 50 Future เองเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันวันนี้นะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยก็พยายามยืนตรง 850 นะ แต่ก็ยืนไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ถอยลงมาเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ นะครับ
อืม
เราจะเห็นเนี่ย นับต่างชาติเนี่ย long สุทธิในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จริงนะ
ค่ะ
แต่พอวันศุกร์เนี่ยก็กลับมาขายทั้งหุ้นทั้งตัว future ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่อาจจะเป็นการ
อืม
profit taking นะ แล้วก็ บ่งชี้ว่าเขาเนี่ย อาจจะแค่ trading ระยะสั้น เพราะว่าการที่ short ออกมาวันศุกร์เนี่ยทำให้
อืม
OI เนี่ยมันหายไป อยู่ประมาณ 30,000 กว่าสัญญาเลยนะ
ค่ะ
จากที่แตะ 600,000 เนี่ยลงมาเหลือประมาณ
อืม
500,000 กว่านะครับ อยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็น สัญญาณหนึ่งที่บอกว่าเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าแบบยาวๆเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม
ครับ แล้วก็ในเชิงเทคนิคเองนะคุณไอซ์
ค่ะ
อยากจะให้ดูตรง โซน 850 นะตอนนี้อยู่ 849 นะ 850 วันนี้ควรต้องปิดยืนสำหรับ SET 50 นะ แต่ว่าตัวของ
ค่ะ
S50 Series H24 เนี่ย ก็ต้องยืน 845 นะถ้ายืนตรงนี้ได้เนี่ยเส้นทางในการฟื้นตัวยังไม่ถือว่าสะดุดไปซะทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการสลับปรับฐานอยู่
ค่ะ
นะครับก็ลุ้นยืนตรงนี้ก่อน
ค่ะ อืม
ถ้ายืนตรงนี้พรุ่งนี้ยังพอ
อืม
rebound กลับ แต่ว่ายืนไม่ได้นะ อาจจะซึมลงไปด้านล่างก็ตรงแนวรับถัดไปก็
อืม
840 ซึ่งเป็นฐานเดิมเลย นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าประกอบกับภาพเซตใหญ่นะ เมื่อเช้าเนี่ย
อืม
SET Index ชน 1,400 high 1,401 เนี่ยไม่ผ่าน ถอยลงมาด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
ครับอันนี้ก็เป็น
เหนียวมากเลยค่ะแถวนั้น
ใช่นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมก็อยากจะวางกลยุทธ์นะ ยืน 850 จริงๆอ่ะพรุ่งนี้เราค่อยลองนะครับ
อืม
แต่ถ้า short เนี่ยรอหลุด
ค่ะ
840 ดีกว่า สำหรับตัวของ SET 50 นะ ดูตัว underlying เป็นหลักนะครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
อ่าตัวหลัก ใช้ตัวหลักนะคะมาเป็นตัวยึดนั่นเองนะคะพี่บ๊วยโอเค
ครับ แล้วก็
อืม
ในช่วงวันที่ 29 เนี่ย ตัวจะมีหุ้นใหญ่อย่างตัวหุ้นปตทนะครับ จะขึ้น XD
จะขึ้นใน
บาท 20 เนี่ย
20เนี่ย
นะครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะนำ impact กับตัว
ซึ่งก็น่าจะ
SET 50 อยู่พอสมควร นะครับ แต่ว่าฟิว
ค่ะ
แต่ว่า
เจอร์มันจะ price in ไปล่วงหน้าละวันที่ขึ้น X เนี่ยฟิวเจอร์จะปรับตัวเข้าหา
อืม
spot
อืมค่ะ
ครับ
อืมอืม อืม ราคาจะค่อยๆปรับเข้าหากันเนาะ
ใช่ครับตัวของ Safety Future จะค่อยๆ วิ่งเข้าหาตัวของ Safety นะครับแต่ถ้าใครเทรดตัวของทางปตท Future นะ เราจะเห็นได้ว่าตัวของปตท Future เนี่ยจะลงไปรออยู่ก่อนหน้าละบาท50เพราะว่าเหมือนกับตัวของ
อืม
Future เนี่ยถ้าซื้อ ผ่านกระดาน TFEX นะ จะไม่ได้เงินปันผลยกเว้นคนทำ block trade นะครับ
ค่ะ อืมอืมอืมโอเค อ่ะ
ครับ นี่ก็เป็นสำหรับ Safety นะครับกลยุทธ์วันนี้
ช่วง เหนื่อยเลย ค่ะ SET 50 เนี่ยเห็นแล้วนะคะพี่บวยเห็นการขยับวันนี้แล้วคิดถึงพี่บวยเลยว่าแบบวันนี้เราจะวางยังไงเพราะว่าการขยับมันไม่ค่อยเยอะเลยเลยคิดว่าอุ๊ยอาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะเหนื่อยหรือเปล่าก็ดูท่าทางทรงเหนื่อยจริงๆด้วยใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับใช่ครับครับ
โอเคอะได้เลยถ้าอย่างนั้นมาดูในส่วนของตัวทองบ้างแล้วกันค่ะพี่ว่าเราสามารถไปทางทองได้ไหม
ครับก็ในส่วนของ ทองนะครับต้องบอกว่าก็พยายามกลับขึ้นมายืนเหนือ 2,030 เหรียญได้ดีอยู่ นะครับดอลลาร์เนี่ยกลับมาอ่อนค่าตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
Dollar Index เองเนี่ยปรับฐานต่ำกว่าระดับ 104 จุด
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับตัวของ bond yield อเมริกาก็ยังแกว่งตัวอยู่ในระดับสูงนะผมว่าก็อาจจะเป็นแรงกดดันหนึ่งทำให้ทองเนี่ย อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวแรง
ค่ะ
แรงมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ส่วนคืนนี้ก็จะมีตัวเลข นับยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับแล้วก็ตัวของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยนะครับอันนี้ก็ช่วง สองทุ่มครึ่ง กับ สี่ทุ่ม ทองก็น่าจะแกว่งแรงช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยก็จะมี ตัวเลขนะครับตัวเลข PC ของอเมริกานะครับอันนี้ ก็เป็น ตัวเลขหนึ่งที่สำคัญแหละนะครับรวมทั้งตัวเลข GDP ด้วยนะ
ค่ะ
ที่เฟดเนี่ยใช้ในการตัดสินใจเรื่องของดอกเบี้ยนะครับก็ต้องดูว่า
อืม ค่ะ
จะออกมาเป็นยังไงทองคำน่าจะไปแกว่งแรงจริงเนี่ยช่วงประมาณวันพุธพฤหัสนะครับวันนี้
อืม
ก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่ไม่ได้กว้างมากนะครับนะกรอบในท่าน กรอบทางเทคนิคนะเราให้กรอบไว้ที่ 2020 ถึง 2065 นะครับ
ค่ะ 1,065 2020ถึง2065ค่ะ
ใช่ครับก็จะเป็นกรอบกว้างๆที่น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้รอเลือกทางก่อนนะครับต้านแรกอยู่ 2040 นะแล้วก็ 2065
ค่ะ 40แล้วก็ค่อยไป2065นะอ่ะก็ยังคงนิ่งๆพอกันนะคะสำหรับตัวทองนะคะพี่
ครับ
โอเคอ่ะดูในเรื่องของตัวค่าเงินกันบ้างค่ะ
ครับในส่วนของ ค่าเงินบาทนะครับก็วันนี้ดูเหมือนจะ แกว่งในกรอบที่ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ ตัว USD Future เนี่ย มีการปรับตัวลดลงมานะครับ ตามตัวของบาทที่ดูเหมือนเริ่มมีการแข็งค่าเมื่อเทียบดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยบาทพักตัวมาก็จริงนะ แต่ก็พักตัวลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย 75 วันแถวๆ 35.75 แถวๆเนี้ยนะครับ ผมก็คิดว่าระยะสั้นเนี่ยถ้ายืนได้ยังมีโอกาสเด้งกลับไป 36 รอบนะครับ
อืมอืม
ก็คงแกว่งอยู่ในกรอบ 35.5 ถึง 36 นะครับ แต่ว่าถามว่าเน้น trading ฝั่งไหนนะครับ ถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยก็ยังเชียร์ฝั่ง long อยู่นะครับสำหรับดอลลาร์
ค่ะเชียร์ฝั่งรองโอเค
ครับคุณน้อย แล้วก็ส่วนตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะ ก็คือตัวเลขการ long สุทธิของนักลงทุนสถาบันนะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยกลับมา long ในโหมด currency future เนี่ย 23,000 สัญญาครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแหละ ที่เขามองว่าดอลลาร์เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นต่อเพราะ long เยอะนะครับ เดือนที่แล้ว
อืม
long ไป 40,000 กว่านะครับ
โอ้
อันนี้ก็ยัง
ค่ะ
long อยู่นะ เราก็กลับมา long เพิ่มอีก 23,000เมื่อวันศุกร์ก็ถือว่าก็ยังเชื่อว่าปรับลงมาสำหรับดอลลาร์ปรับไม่เยอะ แล้วก็น่าจะขึ้นต่อบาทน่าจะอ่อนต่อนะครับ
โอเคปรับลงมาไม่เยอะน่าจะขึ้นต่อนะคะโอเคไปต่ออันนี้ก็เป็นในส่วนของภาพเงินนะคะค่ะในส่วนของตัวหุ้นบ้างล่ะคะ
ครับก็นะครับสำหรับตัวหุ้นนะครับ ก็จะมีตัว long ตัว short นะครับเอาเป็นตัว long ก่อนนะครับ ตัวหุ้นเนี่ย
ค่ะพี่
ชอบตัวของ BA นะครับ ตัวของ BA เนี่ยก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ย่อ long นะครับก็ผมว่ารอบนี้ยังมีลุ้นผ่านตรงแนวต้าน 16.30 บาท
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ high ที่เขาทำไว้เนี่ยก็จะมีอยู่ตรงแถวๆโซน 17 บาท แล้วก็ 17.60 บาทนะครับก็เป็น trading ฝั่ง long ครับสำหรับบางกอกแอร์เวย์
ค่ะ โอเค
ครับ
BA นะอ่ะรอลุ้นรอลุ้นนะคะวันนี้เขาอาจจะยังนิ่งๆนะคะแต่ผ่านได้เมื่อไหร่เบรกเนี่ยแถวๆ16.30 บาทก็จะเป็นแถวยอดเก่าพอดีเลยใช่ไหมคะพี่บวย
ใช่ครับครับ
อืมตัว BA นะคะลองดูนะฝั่งรองนะคะฝั่งรองมีกี่ตัวคะพี่อย่างละตัวเลยหรือเปล่า
ใช่ครับฝั่ง long มีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ฝั่ง short เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำ low ใหม่ในรอบนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือบ้านปูนะครับ
ค่ะ
บ้านปูเนี่ยหลุดแนวรับสำคัญตรง 5.75 นะ ตรงนี้เป็นฐานที่พยายามทำไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
อืม
แต่รอบนี้หลุดแล้วนะครับ ลงไป low ถึง 5.55 นี่พยายามเด้งกลับนะ แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าทรงเป็นแบบนี้ยังหาจุดกลับตัวไม่เจอ ยังไม่ bottom out น่าจะลงต่อนะครับ
อืม
ก็ยังไงเป็น trading ฝั่ง short นะครับลุ้นไปทำกำไรตรงโซนบริเวณ 5.55 หรือต่ำกว่านะครับ
55ตอนนี้ก็คือสามารถ
ครับ
short ได้เลยถูกไหมคะเพราะทำ new low แล้ว
ใช่ครับก็วางเป็นโซน short ตรงแถวๆ 5.7 ก็ได้
ค่ะ โอเค
ครับถ้าใคร
อ่ะ
รอซื้ออยู่อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับรอให้เกิดสัญญาณกลับตัวก่อนครับราคายัง
อืม
New Low ในรอบหลายปีเลยนะครับ
โอ้โหไหนลองไหนขอดูหน่อยสิกราฟโอ้โห new low ในรอบกี่ปี โอ้โห
ใช่ครับก็
อ่าหลายปีอยู่หลายปีอยู่
ครับเราไม่ได้เห็นราคา 5 บาทเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี 2020 นะ
อืม อ่าตั้งแต่ช่วง2020เป็นต้นมาเลยอันนี้ก็คือเพิ่งกลับมา5บาทนะคะ
ใช่ครับครับ
อ่ะบ้านปูนะคะอ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นฝั่ง short ฝั่ง short มีบ้านปูแล้วมีตัวไหนอีกเพิ่มไหมคะพี่
ก็มีมาฝาก2ตัวนี้ครับ
<laughs> โอเคอ่ะวันนี้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะฝั่ง long หนึ่งฝั่ง short หนึ่งนะคะตอนนี้นะคะฝั่ง long ก็จะเป็นตัว BA นะคะฝั่ง short ก็จะเป็นตัวบ้านปูนั่นเองนะคะ
ครับ
โอเคตอนนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะคะพี่บ๊วยฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงเนาะคำคมพี่บ๊วยก็ได้นะคะนี่คำคมพี่บ๊วยหายไปนานแล้วนะ มีคำคมอะไรหรือเปล่าคะฝากให้กำลังใจนักลงทุนนิดนึงค่ะ
ครับช่วงนี้นะครับอากาศ ร้อนมากนะครับเริ่มร้อนแล้วแต่ว่ายังไงขอให้ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆวางกลยุทธ์เลือกหุ้นในการลงทุนนะครับเพราะว่าความสำเร็จในการลงทุนนะจะเกิด ขึ้นจากการที่ เราเนี่ยสะสมประสบการณ์อย่างใจเย็นนะครับ
โอ้ เฉียบคมมาก <laughs> ขอบคุณมาก
ครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับคิดสดๆเลยครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ขนาดคิดสดนะพี่บ๊วยโอ้โห เฉียบสุดโอเคค่ะพี่บ๊วยขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอื้อหือนี่ขนาดคำคมพี่บ๊วยแบบว่าคิดสดๆนะยัง